ครับขั้นต้นนะครับต้องขออนุญาตเรียนให้ทราบว่านะครับ ทางผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก และผู้บัญชาการระดับชั้นนะครับผบ.กองกำลังสุรศรีนะครับได้มีให้ข้อห่วงใยนะครับกับสถานการณ์อุทกภัยนะครับในพื้นที่ เลยมีการข้อสั่งการให้กับนะครับหน่วยในพื้นที่ทุกๆพื้นที่นะครับเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เนื่องด้วยสภาพอากาศนะครับและพยากรณ์อากาศในพื้นที่ได้ประสานกับหน่วยงานปภ.ในพื้นที่ได้แจ้งว่า จะมีพายุเข้าในห้วงนี้นะครับ ทางหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกนะครับได้ประสานงานและบูรณาการร่วมกับปภ.จังหวัดนะครับ
ช่วยเหลือทางน้ำ
ภาคปกครองนะครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้วันนี้นะครับก็เลย นำประสานอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับยานพาหนะรวมถึงชูชีพอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะต้องเตรียมการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีความพร้อม ให้มีความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนว่าหากวัน ที่เกิดอุทกภัยในพื้นที่เกิดขึ้นเราสามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีจะได้พี่น้องประชาชนจะได้บรรเทาความเดือดร้อนได้ในขั้นต้นครับ
แม่สามชั้นนี่ก็ 99.99
วันนี้ก็เดี๋ยวจะนำ
เดี๋ยวถ้าขาดเหลือ
ครับ
ให้บอก
ครับ